อารมณ์เปลี่ยนแปลงบ่อย ผมร่วง ซึมเศร้า โอ้ เชื่อว่าคุณแม่ทุกคนนะคะ จะต้องเคยผ่านอาการทั้งหลายเหล่านี้ที่พูดมาไม่มากก็น้อยค่ะ แต่สิ่งต่างๆที่เกิดการเปลี่ยนแปลงในร่างกายเราหลังคลอดนะคะ มีที่มาที่ไปนะคะ มันมีสิ่งที่เรียกว่าฮอร์โมนที่ทำให้สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นค่ะ ใครๆก็รู้นะคะว่าระหว่างช่วงท้องเนี่ยฮอร์โมนเราเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงเยอะ แต่รู้ไหมคะว่าจริงๆช่วงหลังท้องเนี่ยฮอร์โมนสวิงยิ่งกว่าช่วงท้องอีกค่ะ เพราะอะไรรู้ไหมคะ ช่วงที่เราท้องเนี่ยมีเวลา เก้า เดือน ฮอร์โมนถึงมันจะขึ้นสูง แต่มันยังค่อยๆขึ้นในระยะเวลาแบบ สามถึงสี่ เดือน แต่ฮอร์โมนหลังท้องเนี่ยนะคะ once ว่าลูกออกจากร่างเราไปแล้วเนี่ยปุ๊บฮอร์โมน drop ทันทีนะคะโดยฮอร์โมนหลักๆนะคะที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเนี่ยระหว่างช่วงท้องและหลังท้องก็คือตัวเอสโตรเจนและโปรเจสเตอโรนค่ะสองตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวที่ตอนท้องเนี่ยขึ้นไป แต่พอลูกคลอดออกไปเท่านั้นแหละค่ะสองตัวเนี้ยดิ่งลงทันที แล้วก็จะมีฮอร์โมนตัวอื่นเข้ามาก็คือตัวโปรแลคตินแล้วก็ออกซิโตซินที่จะเข้ามาแทนที่ค่ะ อย่างที่บอกไปนะคะ การเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนเนี่ยหลังคลอดเนี่ยนะคะ มันจะเกิดขึ้นค่อนข้างฉับพลัน แต่เราเนี่ยได้ไปหาข้อมูลมาว่าจริงๆแล้วเนี่ยการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนเนี่ยอาจจะแบ่งได้เป็น สาม ช่วงหลักๆ ช่วงแรกที่เราจะพูดถึงกันนะคะ ก็คือหลังคลอดทันทีค่ะ หลังคลอดทันทีนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือตัวฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนแล้วก็เอสโตรเจนเนี่ยซึ่งเป็นฮอร์โมนหลักก็จะช่วยให้ลูกเราเนี่ยอยู่อยู่ในท้องใน uterus แล้วก็เป็นตัว form placenta ต่างๆเนี่ยสองตัวเนี้ยที่มันพุ่งสูงช่วงที่เราท้องเนี่ยจะ drop ลงทันทีเพราะร่างกาย trigger แล้วว่าลูกได้ออกมาแล้ว ฉะนั้นไม่จำเป็นต้องมีฮอร์โมนสองตัวนี้ แล้วก็จะมีตัวออกซิโตซินนะคะ ซึ่งเป็นฮอร์โมนที่ให้ความสุขหรือว่าเป็นฮอร์โมนแห่งความเป็นแม่ แล้วก็เป็นโปรแลคติน ซึ่งโปรแลคตินเนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของน้ำนมแม่ สองตัวนี้ก็จะเข้ามาแทน การที่ฮอร์โมนเนี่ยมันขึ้นแล้วลง แล้วก็มีตัวอื่นขึ้นมาอีก การที่มัน mix ไป mix มาแบบนี้ในช่วงหลังคลอดทันทีเนี่ยบอกเลยว่าเป็นปัจจัยหลักๆเลยนะคะ ที่ทำให้แม่เนี่ยเกิดอาการ depression หลังคลอดหรือว่า mama blue ค่ะ ฉะนั้นเนี่ยช่วงหลังคลอดเลยทันที ถ้าเกิดมีใครรู้สึกว่าแบบ เฮ้ยรู้สึกแย่มาก บางคนถึงขั้นกับแบบรู้สึกว่าแบบ ไม่เข้าใจว่าลูกเด็กที่ออกมาเนี่ยเป็นลูกอะไรเงี้ยสิ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันเกิดขึ้นได้นะคะ แล้วหลังจากที่ฮอร์โมนปรับไปสักระยะหนึ่งเนี่ยความรู้สึกต่างๆเนี่ยมันอาจจะดีขึ้นได้ค่ะ ช่วงที่สองนะคะก็คือ สามถึงหก อาทิตย์หลังคลอดค่ะ ช่วงนี้เนี่ย ทำไมถึงแบ่งเป็นช่วงนี้ เพราะว่าช่วงแรกเนี่ย หนึ่งถึงสอง อาทิตย์บอกเลยว่าเป็นช่วงที่ฮอร์โมนสวิงสุดๆ แล้วก็แม่เองก็อดตาหลับขับตานอนไม่ค่อยได้ดูแลตัวเอง ไม่ค่อยได้ใส่ใจกับตัวเองมากนะ แต่ตอนนี้เนี่ยช่วง สามถึงหก อาทิตย์อาจจะเป็นช่วงที่แม่เริ่มปรับตัวได้แล้ว คราวนี้จะเริ่มรู้สึกกับตัวเองมากยิ่งขึ้นนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยบอกเลยว่าเขาบอกว่ามันเป็นช่วงที่ร่างกายเราเนี่ยถูก drive ด้วยอะดรีนาลีนค่ะ ใช่ค่ะ มันคือฮอร์โมนตัวเดียวกับที่เวลาที่เราตกใจแล้วเนี่ย มันจะหลั่งออกมาเพื่อให้เราทำอะไรได้อย่างน่าเหลือเชื่อ และนี่แหละค่ะก็เป็นฮอร์โมนที่หลั่งออกมาเพื่อให้เราเนี่ยสามารถ survive การอดหลับอดนอน การไม่ได้ทานข้าวทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนไป ช่วงนี้เป็นช่วงที่ร่างกายของแม่นะคะ จะมีฮอร์โมนอะดรีนาลีนหลั่งขึ้นมาเป็นพิเศษ ซึ่งฮอร์โมนตัวนี้บางครั้งก็จะทำให้อารมณ์ของแม่เนี่ย เออแบบไปทางซ้ายทีทางขวาทีได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ สิ่งที่สำคัญอีกอย่างในช่วงนี้นะคะ ก็คือในช่วง สามถึงหก อาทิตย์เนี่ย ฮอร์โมนหรือว่าเรียกว่า positive post birth hormone เนี่ยนะคะ หรือว่าฮอร์โมนที่แบบทำให้แม่รู้สึกมีความสุขเป็นพิเศษเนี่ย ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ฮอร์โมนตัวนี้ drop ลงไป ประกอบกับอะดรีนาลีนที่หลั่งไหลมากยิ่งขึ้น ประกอบกับการอดหลับอดนอน อันเนี้ยบอกได้เลยว่าอาจจะเป็น contribution หลักๆ ที่ทำให้เกิดภาวะซึมเศร้าหลังคลอดที่เป็นซึมเศร้าที่แท้จริงไม่ใช่แค่แบบมาม่าบลูแบบ ช่วงเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ฉะนั้นเนี่ยในช่วงนี้เนี่ยถ้าเกิดมีคุณคุณแม่ท่านไหน หรือว่าคนใกล้ตัวที่ที่ท้องแล้วคลอดเนี่ยเริ่มแบบมีอาการเศร้าเกินปกติ หรือว่ามีอาการเรียกว่าไม่สนใจตัวเองไม่ไม่อยากกินข้าวไม่อยากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนใหญ่จะมีผลกระทบมาจากฮอร์โมนที่มีการเปลี่ยนแปลง ก็อยากให้คนรอบตัวหรือว่าตัวคุณแม่เองเนี่ยอาจจะลองสังเกตตัวเองสักนิดนึงนะคะ แล้วก็อย่าเพิ่งตกใจไปว่าเออทำไมเราถึงเป็นแบบนี้ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยคุณแม่ทั่วโลกเนี่ยก็เจอสภาวะเดียวกันค่ะ ช่วงต่อมานะคะคือช่วง สาม เดือนหลังคลอดค่ะ ช่วงนี้เนี่ยร่างกายของคุณแม่เนี่ยก็อาจจะค่อยๆเริ่มปรับสภาพสู่สภาพปกตินะคะ แล้วก็ตัวคุณแม่เองเนี่ยก็อาจจะเริ่มมีรูทีนสำหรับลูกแล้วก็สำหรับตัวเองได้ดีขึ้น แต่ช่วงนี้ล่ะค่ะก็ยังมีการเรียกว่าสวิงของฮอร์โมนอยู่และฮอร์โมนที่เกิดขึ้นเนี่ยค่ะก็คือฮอร์โมนที่เรียกว่าคอร์ติซอล คอร์ติซอลเนี่ยปกติเนี่ยเป็นฮอร์โมนที่ทุกคนมีอยู่แล้วค่ะ แต่เนื่องจากว่าแม่เนี่ยจะมีความที่ต้องตื่นตัวอยู่เสมอ เนื่องจากกลัวลูกจะร้องนู่นนี่นั่นโน่น แล้วก็เป็นเป็นฮอร์โมนที่ทำให้เกิดความเครียดนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะค่อนข้างสูงขึ้น เพราะว่าเราอดหลับอดนอน แล้วก็มีปัจจัยหลายๆอย่างที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในชีวิต รวมถึงพออดหลับอดนอนอย่างที่กล่าวไป ก็จะทำให้เมลาโทนิน ตัวฮอร์โมนตัวนี้เนี่ย drop ลงไปอีก ซึ่งทำให้เราเนี่ยรู้สึกอาจจะเหนื่อยง่าย รู้สึกงุนง่าน รู้สึกแบบโมโห รู้สึกแบบนอนหลับไม่เพียงพอ นะคะ อันนี้ก็จะเป็นอาการที่เกิดขึ้นได้สำหรับหลังคลอดช่วงระยะเวลา สาม เดือนค่ะ ช่วงสุดท้ายนะคะ ก่อนที่ร่างกายจะกลับมาเป็นปกติก็คือช่วง หก เดือนหลังคลอดค่ะ ช่วงนี้เนี่ยหลายๆอย่างในร่างกายเนี่ยรวมถึงฮอร์โมนต่างๆที่เราได้พูดไปทั้งเอสโตรเจน โปรเจสเตอโรน คอร์ติซอล ต่างๆนานาเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันอาจจะค่อยเริ่มเป็นปกติละ หนึ่ง เพราะว่าเราอาจจะเริ่มมี routine ที่ชัดเจน เริ่มได้นอนพักผ่อนตามที่ร่างกายต้องการบ้างแล้ว แล้วก็เริ่มเข้าใจลูกความเครียดต่างๆลดลง แต่ช่วง หก เดือนเนี่ยสิ่งที่จะลดลงไปอย่างเห็นได้ชัดก็คือฮอร์โมนโปรแลคตินค่ะ โปรแลคตินเนี่ยอย่างที่บอกไปว่าช่วงหลังคลอดนี่มันจะพุ่งขึ้นสูงมากเลย เป็นเพราะว่ามันจะช่วยกระตุ้นให้ร่างกายแม่เนี่ยผลิตน้ำนม แต่หลังจาก หก เดือนเนี่ยเนื่องจากเด็กเองก็จะต้องเริ่มที่จะทานอาหารที่ว่าเป็น solid food บ้างแล้ว ฉะนั้นเนี่ยแม่เนี่ยก็จะเริ่มผลิตนมน้อยลง ฉะนั้นช่วง หก เดือนเป็นต้นไปเนี่ยนมแม่อาจจะไม่ได้ทะลักเท่ากับเมื่อประมาณช่วงแบบ สี่ห้า เดือนที่ผ่านมานะคะ อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่คุณแม่เนี่ยสามารถ observe ตัวเองได้ค่ะ จากที่พูดไปนะคะ หลายๆสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวคุณแม่เนี่ยมันเกิดจากฮอร์โมนนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดเราสังเกตตัวเราดีๆว่าเราอาจจะมีความรู้สึกที่เปลี่ยนแปลงไป หรือว่าสภาพร่างกายที่เปลี่ยนแปลงไป หลายๆอย่างเนี่ยมันก็จะค่อยๆดีขึ้นหลังจากที่เราคลอดลูกไปสักระยะ วันนี้เนี่ยแม่แมวน้ำก็จะเอาอาการที่พบได้มากที่เกิดจากฮอร์โมนนะคะ มาแชร์ให้คุณแม่ฟัง เพราะว่าเผื่อว่าถ้าเกิดเราเห็นว่าตัวเองเป็นเนี่ยจะได้ไม่รู้สึกตกใจมาก อาการแรกนะคะที่เกิดขึ้นได้เยอะเนี่ยก็คือเรื่องของ skin discoloration ก็คือสีผิวไม่เท่ากัน อันนี้ก็เกิดจากฮอร์โมนนะคะ หรือว่าผมร่วง แต่ผมร่วงเนี่ยนะคะมีปัจจัยอีกอย่าง เพราะว่าตอนช่วงที่เราท้องเนี่ยนะคะ ตัวเอสโตรเจนแล้วก็โปรเจสเตอโรนเนี่ยจะทำให้ร่างกายเราเนี่ยไม่ค่อยผมร่วง คือปกติคนเราจะผมร่วงประมาณวันละแบบร้อยเส้น แต่ช่วงที่เราท้องเนี่ยบอกเลยว่าผมจะร่วงน้อยกว่าปกติ ทำให้ผมดูหนาขึ้น แต่ช่วงหลังท้องเนี่ยนะคะ โดยเฉพาะหลังจากที่ตัวฮอร์โมนต่างๆเนี่ยปรับแล้วเนี่ย ผมก็จะร่วงปกติ และผมที่เคยมีเยอะๆตอนท้องเนี่ย พวกเนี้ยก็จะร่วงเยอะขึ้น ไม่ต้องแปลกใจถ้าบางครั้งเนี่ย เวลาหยิบสระผมออกมาแล้วผมจะหลุดออกมาเป็นกำ แต่ถ้าเกิดผมร่วงเยอะมากจนเกิดเป็นอาการแบบมีบางจุดที่แบบผมร่วงจนไม่เห็นผมเลยเนี่ยนะคะ ต้องรีบไปพบแพทย์นะคะ เพราะว่าอาจจะเกิดอาการที่เรียกว่าไทรอยด์เป็นพิษแบบว่าหลังคลอดได้ค่ะ อาการต่อมานะคะ คืออาการที่เหงื่อออกตอนกลางคืนค่ะ อันนี้ก็เป็นผลจากการปรับฮอร์โมนเช่นเดียวกัน ปกติถ้าเกิดใครเนี่ยนอนตอนกลางคืนไม่ว่าจะนอนแอร์เย็นขนาดไหนและยังแบบ เหงื่อออกอยู่ ช่วงหลังคลอดไปสักหกเดือนเจ็ดเดือนเนี่ยค่ะ ทุกอย่างจะค่อยๆดีขึ้นนะคะ ต่อมาก็คือเรื่องของสีที่เข้มขึ้นของจักแร้เอยต่างๆเอยพวกนี้ก็เป็นผลจากฮอร์โมนเช่นเดียว กันค่ะ อย่างสุดท้ายที่ เจอคนเป็นเยอะที่สุดก็คือเรื่องของเส้นเลือดขอดตามขาและน่องค่ะ อันนี้มันเกิดจากฮอร์โมน แต่ว่าส่วนนี้อาจจะสามารถกลายเป็นแผลระยะยาวได้ ฉะนั้นเนี่ยทางที่ดีเนี่ยพยายามป้องกันตัวเองตั้งแต่ช่วงท้องนะคะ หรือว่าช่วงหลังคลอดก็ถ้าเกิดเจอว่าเป็นแล้วก็พยายามหายาทาเพื่อที่จะได้หายไวๆค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยที่แม่แมวน้ำทำคลิปนี้ขึ้นมาเนี่ยก็เป็นเพราะว่าตัวแม่แมวน้ำเองเนี่ยก็ เรียกว่า suffer กับ ร่างกายที่เปลี่ยนแปลงไปของตัวเองมากๆ โดยเฉพาะท้องสอง อารมณ์ครั้งนี้บอกเลยว่าแย่กว่าตอนที่ท้องแรกอีก ผมร่วงเยอะกว่าสีผิวต่างๆอะไรอย่างเงี้ยเป็นเยอะมาก และยิ่งเราเคยมีลูกแล้ว แล้วก็คิดว่าแบบเรารู้แล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้น เรากลับยิ่งรู้สึกกังวลมากกว่าเดิม เพราะว่าอาการมันไม่เหมือนเดิม เราก็เลยได้ไปหาข้อมูลเพิ่มขึ้น แล้วก็ทำความเข้าใจกับร่างกายตัวเอง ทำความเข้าใจกับอารมณ์ตัวเอง ที่สำคัญคือเราต้องการทำให้ สามีเข้าใจเราด้วยเช่นเดียวกันว่าหลายๆอย่างที่ช่วงนี้เราอาจจะอารมณ์ไม่ค่อยดีเกิดจากฮอร์โมนด้วยนะ ก็อยากได้รับ support จากคนข้างๆตัวด้วยค่ะ ก็หวังว่าเผื่อว่าคุณแม่ท่านไหนนะคะ เจอปัญหาเหมือนกับแม่แมวน้ำก็อาจจะลองเอาคลิปนี้ให้คุณพ่อบ้านดูได้นะคะ เผื่อจะได้เข้าใจกันมากขึ้น วันนี้แม่แมวน้ำไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย